านฟงงานเฟสแบบโอ้ต้องมีชื่อเราอยู่ค่ะ
งานเพลง
ครับ ก็ ก็เป็นเรื่องแบบว่า งงๆแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับใช่ใช่
เริ่มเริ่มชินแล้วยังเริ่มชินหรือยัง
กับความมีแสง
ผมว่ายังต้องมีอะไรเรียนรู้อีกสักหน่อยอ่ะผมว่ายังแบบตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบว่ามาเจอกับพี่ๆนักข่าวอะไรเงี้ยใช่ครับ
ทุกเวทุกเวทีคอนเสิร์ตเขาจะถามหาปันกันตลอดช่วงนี้ทุกคนอยากได้ปันไปร่วมงานอะไรความ
ครับ โอ้ยรู้สึกรู้สึกฮอตมากจากที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เออเออ
เออ feel feel แบบว่าแต่ละครั้งที่มันไปอย่างเงี้ยเราเป็นไงบ้างที่แบบกระแสตอบรับแฟนๆแบบให้การตอบรับดี
ครับ ก็ เราก็ appreciate ครับแบบว่า ดื่มด่ำกับ moment นี้ให้ให้มากที่สุด
คิดว่าเราพอเราอยู่บนเวทีปุ๊บสิ่งที่เขาเรียกร้องเราให้ทำอะไร
โอ้โห มันก็มีอยู่มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง
อุ๊ยจริงเหรอพี่ไม่รู้เลยอะทำอะไรเหรอ
มันมีอยู่ไม่กี่อย่าง
เออ
เออ
ที่ที่จะเรียกก็ก็มีฟังเพลงอันนี้ได้อยู่แล้วเพราะเราร้องเพลง
อ่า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 หนึ่งข้อหนึ่ง
แต่เขาก็อีกอย่างหนึงก็แบบเขาอยากให้แบบถอดเสื้ออะไรเงี้ย
ถอดเสื้อ
อุ้ยจริงเหรอ
แล้วยังไง
เรา
เขาเขาใหญ่มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาเขาน่าจะเห็นเราร้อนเขาอยากให้เราถอดเสื้อใช่ครับ
อ่า
เพราะเราเราแบบเออมันเป็นไงบ้างไวรัลทุกว่าคลิปนั้นมันกลายเป็นแบบ
เออ
โอ้โหมันมันไปไกลมาก ไปไปไกลกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก ก็ตอนนี้กำลังแบบว่า เบรกเบรกแบบว่าอยากให้ทุกคนได้แบบมาแบบโฟกัสกับงานของเรามากขึ้น ใช่ใช่
มันสามารถโฟกัสควบคู่กันได้นะ
เราเรา ได้เออ
โฟกัสควบคู่กันได้ใช่
เออ
เออใช่
ไหม
มันมันจะได้มีความสุขในการฟังเพลง
มันมันเป็นมันมันเป็นต้องเออ
ไม่มีติด
โอเคเดี๋ยวผมจะไปปั้นหุ่นต่อแล้วกัน
เออเราต้อง
อ่า
maintain ตัวเองยังไงปันถึงโอ้ยออกมาแบบ
เอาให้มัน perfect ไว้
ครับก็จริงๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ก็มี มันจะไม่ได้หนักเท่าเมื่อก่อนมันมีช่วงที่ผมออกกำลังกายหนักมากๆช่วงช่วงนั้นแหละครับใช่ช่วงนั้นคือบ้าคลั่งมากแต่ว่าช่วงเนี้ยเหมือนเรา เอ่องานเราเยอะขึ้นด้วยอะไรขึ้นด้วยก็พยายามจะกลับมา maintain ตัวเองให้ให้เหมือนเดิม
อยากจะให้มัน
ดูแลตัวเองเหมือนกัน
หมายถึงว่าการดูแล
ครับ ต้องดูแลตัวเองครับใช่ครับก็ เอ่องานเยอะขึ้นด้วยก็ต้องก็ต้องปรับเวลานิดนึงครับ
อยากอยากได้เท่าไหนแบบอยากอยากให้มัน perfect ถึง
โอ้
ประมาณเขาเท่าไหร่
ผมผมว่าจริงๆก็ไม่เกินตรงนั้นก็น่าจะโอเคแล้วครับถ้าใหญ่ไปจะน่ากลัวไปนิดนึง
อ่า อ่า
เออ
เอาสุขภาพดี
สุขภาพดี lean lean
เออทุกวันนี้มีเวลาเขียนเพลงไหม
อ่า
ครับเอ่อ
ทุกวันนี้มีเวลา
โอเค
ทุกวันนี้มีเวลาเขียนเพลงมากน้อยขนาดไหน
ทุกวันนี้จริงๆจริงๆน้อยมากครับแบบว่าไม่ค่อยได้เขียนเพลง ไม่ค่อยได้เขียนเพลงใหม่มาก แต่ว่าก็จะมีเพลงเก่าๆที่ผมแบบเอาลือขึ้นมารีเมคขึ้นมาดัดแปลงนิดหน่อย
ที่บอกว่า
จะเป็นหนึ่งแต่ว่าแบบส่วนใหญ่ว่าพี่ๆเราก็จะแซวเนี่ยพี่จงพี่เจพี่นนท์เขาก็จะแซวว่าเสื้อมีไว้ใส่ไม่มีไว้ถอดอะไรอย่างเงี้ย
เทียบเออ ใช่
ผมก็อยากใส่เหมือนกัน แต่ว่าคนเรียกร้องเยอะผมว่าบางทีก็ต้องคืนกำไรให้กับ
อ๋อ
นะ
คนก็บอกว่าปันนี้ไป service แฟนๆแบบ
วอนพี่ๆเออ
ครับ ก็ก็อยากจะ service แต่ว่าก็ ปีละครั้งก็พอ
มีนะคะ
ปีละครั้งเดียว
วอนพี่ๆเข้าใจ
ได้ครับขอให้พี่เข้าใจครับ
การดูใจแบบนี้รู้สึกไงบ้างคะเขินไหมคะหรือว่า
เออเหลือ
ตอนตอนแรกๆก็ดีใจครับ หลังๆเริ่มรู้สึกเอ้ยเอ้ยน่าเริ่มน่ากลัวแล้ว เริ่มมาเอ้ย
มีมีมาแบบน่ากลัวน่ากลัวบ้างไหมไหมเออ
เออมีแบบดาวลง direct อะไรมาแบบ
มีก็มีครับมีแต่ว่าเราก็แบบ เราก็ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านมาก แล้วก็จะไปที่ไหนก็จะมีคนแบบเอ้ยถอดเสื้อให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันเป็นส่วนของโซเชียลนะยังรุนแรงเคยเจออะไรรุนแรงขนาดไหนไหมแบบ
เออ อ่าโซเชียลใช่ไหมคือส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านมากครับ ก็แต่ว่าเรารู้สึกว่าเป้าหมายเราเลยที่เราอยากจะฟิตหุ่นตรงนั้น เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเราอยาก เป็น เหมือนเป็นกระบอกเสียงให้กับศิลปินหลายๆคนที่แบบเออดูแลตัวเองหันมาแบบเออฟิตหุ่นแบบดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยครับ
แบบตัดตัดต่อเลยยังไม่เคยโดนใช่ไหมแบบ
ยังยังไม่เคยโดนตัดต่อหรือว่าโดนแล้วก็ไม่รู้ว่า
ไม่ได้เช็คใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เช็คครับ
อยากจะบอกกับแฟนๆหรือว่าบอกขอบเขตในการใช้โซเชียลเลยค่ะว่าเคารพศิลปินเลย
ครับ ก็จริงๆก็อยากอยากอยากให้เอ่อทุกคนแบบรู้ขอบเขตกันอยากให้แบบทุกคนเอ่อ เขาเรียกว่าเห็นใจกันแล้วกันเนาะบางครั้งบางครั้งเราไม่อยากจะถอดก็ไม่ได้แบบว่า เราเราต้องถอดทำตามทุกคนอะไรบางครั้งแล้วก็ ใช่ครับก็อยากให้รู้ขอบเขตกันแล้วก็เคารพกันในพื้นที่ทั้งต่อหน้าแล้วก็พื้นที่โซเชียลด้วย
อย่างใน part ของปันปันอยากให้แบบโฟกัสที่งานเพลงที่ performance
เออใช่
อืมใช่จริงๆอยากอยากให้เป็นอย่างนั้นเป็นหลักที่สุดครับใช่ครับก็อย่างที่บอกคือหลังจากตอนนั้นที่ทำไปมันเกินมันเกินสิ่งที่คิดไปมากใช่มันแต่มันก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น
อย่างอย่างปีนี้ล่ะ recap หน่อยสิว่าไอ้อาจบอกหน่อยสิว่าเราจะมีเป้าอะไรต่อสำหรับงาน
โอ้ปีนี้จริงๆปีนี้เอ่อผมจะมีกิจสำคัญมากๆกิจสำคัญมากๆแต่ว่าไม่ใช่ด้านเพลงครับแต่อยากให้ทุกคนติดตามครับติดตาม
ที่สำคัญ
มันจะเป็นประมาณ
ข่าว
หมายถึงงาน
ไหน
ใช่ใช่ใช่
ผลงานการแสดงเหรอบ้าน
การแสดง
เอ่อ อาจจะ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
อาจจะไม่อาจจะเป็นเป็นด้านอื่นอาจจะเป็นด้านอื่น
อ่า
ใช่แต่ก็อยากให้ทุกคนติดตามมันแต่ว่าเรื่องเพลงอ่ะก็จะมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับทั้งโปรเจกต์เอ่อมากมายเลยแล้วก็กับกับโค้กกับทางโค้กด้วยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผลงาน
แฟนเห็นแล้วว้าวเลยไหมคะหรือว่ายังไง
เออเออแย้มหน่อยที่มันเป็นมันมันเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ผมชอบมาก ผมชอบเวลาที่ได้ทำงานกับทางพี่ๆโค้กมากครับเพราะว่าเขาให้อิสระกับการได้ create งานของเราเต็มที่มากแล้วก็เราอยากจะนำเสนอ represent โค้กโคคาโคล่าเนี่ยครับแบบว่าแบบในรูปแบบที่ว่าเป็นตัวผมมากขึ้นครับ
อ่ะอย่างอย่างปันมันเป็นยังไงตัวในแบบของปันเป็นยังไง
ใช่ใช่ ผมรู้สึกว่าผมอ่ะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยตะโกนมากแต่ว่านานๆทีถ้าเกิด ปุ๊บมาก็จะว้าวกันทุกคนอะไรเงี้ยผมชอบอะไรแบบนี้มากกว่าใช่ใช่ใช่
รอเซอร์ไพรส์
ใช่ครับเราเซอร์ไพรส์
โอเค
แย้มก็ไม่ได้กระซิบนิดนึง
แง้มแง้มแง้มไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
อ๋อ
เขากลัวหลุด
เดี๋ยวมันจะหลุด
ปีนี้เนาะ
ปีนี้ครับปี
เดือนไหนเดือนไหนเดือนไหน
เอ่อ
เดือนหน้า
ประมาณช่วงช่วงต้นถึงกลางปี
อ๋อช่วงไตรมาสที่สอง
ครับ
โอเคนะ
โอเค
โอเคค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
พี่ปันเดี๋ยวมองตรง insert ก่อนค่ะ โอ้ยเหนื่อยเลย
เหนื่อยจริง
เธอถือถ่ายแบบนี้นานมาก โอเคไหมอ่ะ โอเค
สามหนึ่งสองสาม